สวัสดีครับวันนี้ผมมีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมาเป็นดำริของหลวงพ่อนะครับที่ให้จัดสร้างขึ้นมานะครับเมื่อปี 63 นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อท่านตั้งชื่อให้ด้วยนะครับตั้งชื่อให้ด้วยว่าสยบไพรีพินาศนะครับหลวงพ่อท่านดำริให้มีการจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับนะโดยมอบหมายให้พระครูสรพัฒน์พิสุทธิ์นะครับหรือพระครูรุ่งแสงเป็นผู้ดูแลการจัดสร้างนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับจัดขึ้นที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะครับโดยหลวงพ่อท่านนั่งเป็นประธานในการปลุกเสกนะครับรวมกับพระเกจิอีกมากมายหลายองค์เลยนะครับและที่สำคัญก็คือนะครับ หลวงพ่อท่านได้เชิญนะครับพระเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับชั้นสมเด็จอีก2องค์ได้แก่สมเด็จพุทธาจารย์นะครับเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะครับ และสมเด็จมหารัชมงคลมุนีนะครับนะมานั่งเป็นที่ปรึกษาและเป็นประธานในการจุดและดับเทียนชัยนะครับนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่ทางสมาคมพระเครื่องและพระบูชาประเทศไทยนะครับให้การยอมรับนะครับ ให้การสนับสนุนและ ให้การช่วยเหลือในการประชาสัมพันธ์นะครับมากที่สุดอีกหนึ่งรุ่นเลยด้วยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นมาทั้งหมด2พิมพ์นะครับ จะเป็นพิมพ์เสมานะครับ นี่ครับพิมพ์ที่1นะครับจะเป็นพิมพ์เสมานะครับด้านหน้านะครับจะเป็นรูปหลวงพ่อนั่งสมาธินะครับและด้านล่างจะมีชื่อหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ลายล้อมไปด้วยนะครับงานออกแบบที่สวยงามนะครับนี่ ส่วนด้านหลังของตัวเหรียญนะครับนะจะเป็นรูปเสือนะครับนะจะเป็นรูปเสือด้านบนจะเขียนคำว่าสยบไพรีพินาศนะครับลายล้อมไปด้วยอักขระเลขยันต์นะครับ นะครับแล้วก็จะมีพศชัดเจนนะครับ มีเลขโค้ดตอกชัดเจนนะครับนะ ส่วนอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ จะเป็นทรงไข่พิมพ์ครึ่งองค์นะครับนะ ประกบไปด้วยเสือคู่นะครับและด้านล่างจะเป็น ยันนะครับและด้านบนจะเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับนะส่วนด้านหลังนะครับเหมือนกับพิมพ์เสมาเลยนะครับนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหาพระสักรุ่นหนึ่งเพื่อไว้บูชานะครับนะแนะนำรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับนะเพราะว่า1สวยนะครับแล้วก็2พิธีดีนะครับแล้วก็3เป็นดำริของหลวงพ่อให้มีการจัดสร้างขึ้นมานะครับนะสำหรับวันนี้นะครับนะขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านมากๆเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับนะแล้วเดี๋ยว EP ถัดไปนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับนะผมจะไปหารุ่นไหนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนะขอไปหาข้อมูลก่อนนะครับนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสวัสดีครับ